เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้มีโอกาสคลิกเข้ามาชมช่องครูโด่งนะครับ ต้อง บอกเป็นเกียรติเป็นกำลังใจให้กันสูงนะครับช่องครูโด่งนอกจากจะเป็นช่องที่มีการอัปเดตราคานะครับที่มีการซื้อขายกันในกลุ่มของนักสะสมนะครับครูโด่งก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ พูดทุกครั้งแทบจะทุกคลิปเลยก็ได้นะครับว่าเหรียญที่ ครูโด่งประกาศรับซื้อ ก็ไม่ใช่เป็น เหรียญปกติโดยทั่วไปธรรมดานะครับบางครั้งก็ซื้อเหรียญปกติบางครั้งก็ซื้อเหรียญที่เราจะเรียกกันว่าเหรียญ error coin คลิปนี้ EP นี้นะครับใครมีเหรียญ50 สตางค์ ที่เป็นทองแดงนะครับดูด่วนเลยที่เป็นทองแดงเนี่ยดูด่วนเลยครูโด่งรับซื้อนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับไม่ใช่เหรียญพระเศียรตรงนะครับแต่ถามว่าซื้อไหมพระเศียรตรงก็ซื้อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครจะติดต่อมาแล้วก็ อีกหนึ่งลักษณะครูโด่งก็รับซื้อพระเศียรตรงก็รับซื้ออยู่นะครับแต่คลิปนี้ไม่ได้มาพูดถึงพระเศียรตรงใครมีเหรียญนี้นะครับติดต่อมาที่โด่ง SC 2375ซึ่งเป็น LINE ID นะครับ มี QR code ให้ด้วยแล้วก็มาที่ Facebook Fanpage นะครับสำหรับ LINE นะครับอย่างที่ทราบกันดีอยู่นะครับตอนนี้มีเพื่อนๆทักเข้ามาเพิ่มเพื่อนเยอะมากนะครับพอครูโด่งกดรับเพิ่มเพื่อนไป ไม่ได้เป็นการซื้อขายเหรียญนะครับ เป็นการส่งลิงก์เว็บการพนันมาให้เยอะมากเลย ขออนุญาตนะครับไม่ต้องส่งมาเพราะครูโด่งไม่เล่นการพนัน ขออนุญาตนะครับไม่ต้องส่งมาเลยแล้วพอกดรับเพื่อนปุ๊บพอส่งเว็บการพนันเราก็ลบไปนี่แหละ แต่การที่จะลบเพื่อนออกโคตรยากเลย3มีอยู่5ขั้นตอนสิถึงจะลบเพื่อนที่ส่งเว็บการพนันมาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่มีเหรียญกษาปณ์ธนบัตรที่ต้องการจะเสนอจำหน่ายหรือเข้ามาพูดมาคุยกัน อันดับแรกพอทักเข้ามาเสร็จปุ๊บส่งรูปภาพแล้วก็วิดีโอเข้ามาเลยนะครับ ถ้าเกิดทักมาแล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนตอนนี้ครูโด่งจะไม่เพิ่มเป็นเพื่อนถ้า ยังไม่มีเหรียญหรือว่าธนบัตรส่งเข้ามานะครับ ถ้าเกิดมีรูปภาพเหรียญหรือว่าธนบัตรส่งเข้ามาครูโด่งจะรับเป็นเพื่อนก่อนนะครับแล้วมาพูดมาคุยกันเข้าใจกันเนาะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันอยู่นะครับตอนนี้เว็บการพนันเว็บโป๊ เล่นเกมอะไรไม่รู้ส่งมาให้ครูโด่งเต็มหมดเลยครูโด่งก็ ไม่ได้ตอบรับแล้วก็อันไหนที่รับเป็นเพื่อนแล้วก็บล็อกทีนึงบล็อกหนึ่งคนก็นู่นละครับ 5-6 ขั้นตอนน่ะกว่าจะลบเพื่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทำความเข้าใจกันนะครับ ถ้าใครมีเหรียญที่ต้องการเสนอจำหน่ายหรือพูดคุยกันเนี่ย พอ แอดเข้ามาเสร็จปุ๊บ ส่งรูปภาพแล้วก็วิดีโอเข้ามาเลยถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ครูโด่งต้องการครูโด่งตอบแน่นอนยืนยันนะครับ ทีนี้เรามาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับใครมีเหรียญทองแดงนะครับไม่จำกัดพ.ศ.หาที่ขายที่ไหนไม่ได้ มารับซื้อที่ครูโด่งมาขายที่ครูโด่งนะครับไม่ใช่รับซื้อ นี่ครับผมเอาให้ดูง่ายๆเลยนะครับลองดูนะครับเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อดูแค่ขอบเหรียญดูแค่ขอบเหรียญนี่นะครับเห็นไหมนี่เห็นไหม นี่ครับผม ดูแค่ขอบเหรียญนะครับเห็นไหมนี่ลักษณะขอบของเหรียญแบบนี้นะครับอย่างนี้เป็นเหรียญ error coin ของแท้นะครับเขาเรียกกันว่าเหรียญตกบล็อกนี่แบบนี้นะครับเหรียญตกบล็อก เหรียญตกบล็อกเนี่ยเป็นแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยดูขอบเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ยังมีเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายถามอ้าวแล้วทำไมไม่รับซื้ออย่างอื่นก็รับนะครับแต่ว่า เหรียญทองแดงครูโด่งยังไม่มีและเราอยากได้นะครับเห็นไหมนี่ครับนี่ปี35อันนี้ปี53ใครมีเหรียญทองแดงที่เป็นเหรียญตกบล็อกแบบนี้ทักครูโด่งมานะครับเพราะครูโด่งเชื่อว่าครูโด่งให้ราคาสูงกว่าหลายที่ที่อื่นเนี่ยแบบเนี้ย100 200เนี่ยแน่นอนแต่ครูโด่งมากกว่านะครับสำหรับวันนี้ง่ายๆสั้นๆนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ ช่วงนี้ ฝุ่น PM แล้วก็จะมีข่าวว่าฝนฟ้าคะนองลูกเห็บตก ออกจากบ้าน ใส่แมสนะครับดูแลตัวเราเพื่อที่เราจะได้มีแรงไปดูแลคนที่เรารัก สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand.